สวัสดีค่ะ วันนี้ My Garden ก็ จะมาปลูกดอกไม้สวยๆ ในลูกแตงโมนะคะ ก็ทำเหมือนกับ คลิปที่ปลูกฟักทองเลยค่ะ เราก็มีแตงโม ดอกไม้แล้วก็ดินที่เราเตรียมไว้นะคะ อันนี้เป็นแตงโมที่เรายังไม่ได้ กินนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามีดผ่า เอาไส้ออก แล้วเราก็เอาดอกไม้ปลูก ข้างในนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ นี่ค่ะ แตงโมที่เรา เอาไส้ออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ เอามีดนะคะ มาทำลายแบบนี้ ทำให้ ทั่วเลยนะคะ ปาดแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ จนถึงนี่เลยนะ ส่วนแตงโมก็เป็น ผลไม้อีกชนิดหนึ่ง ที่เราสามารถเอาเปลือก มาทำประโยชน์ได้นะคะ หลายๆอย่าง สำหรับเพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยนะคะ สามารถเจาะรูได้นะข้างล่างเนี่ย เพื่อที่ว่าเวลารดน้ำ น้ำจะได้ไหลผ่าน ส่วนที่ ยุโรปทางสวีเดนนี้ก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงใบไม้ร่วงนะคะ ก็สังเกตดูนะ มันจะมี น้ำหมอก ลงนะคะที่หญ้า เราจึง ไม่จำเป็นที่จะต้องเจาะรูนะคะ เราก็พอทำเสร็จแล้วเอาดินใส่ต้นไม้ใส่ ก็รดน้ำแค่ครั้งเดียว เพราะว่าช่วงกลางคืน เขาจะมีน้ำหมอกนะคะ บางทีก็ฝนตกปล่อยๆ อากาศก็เย็น เราจึงไม่จำเป็นต้องรดน้ำเท่าไหร่นะคะ อาศัยน้ำจาก หมอกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ ตอนทำเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวคลิปจะยาวไป เสร็จแล้วนะคะ เราก็ เอาดินใส่ไปข้างล่าง เปื้อนไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราค่อยมาทำความสะอาดตอนหลังกันอีกทีนะ ทำเสร็จแล้วก็เอาไปประดับไว้หน้าบ้านนะคะ เพราะว่าตอนนี้ทางยุโรป อากาศค่อนข้างจะเย็นนิดนึง ตอนนี้ก็ไม่ถึง 10 องศานะคะ อากาศทางยุโรปช่วงกลางคืน วันนี้ก็เหลืออยู่แค่ 3 องศา เนี่ยค่ะ เอาใส่แล้วก็เอาดินใส่ รอบๆนะ เดี๋ยวเราเอาดินใส่รอบๆนะคะ ตรงนี้ เสร็จแล้วก็จะมาดูกันอีกทีนะตอนเสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ก็เอามาวางไว้ประดับ ที่หน้าบ้านนะคะ ตรงบันไดหน้าบ้าน วางคู่กับเจ้าฟักทองเลยนะคะ ตัวนี้ ส่วนเปลือกของ แตงโมเราก็ไม่ทิ้งนะคะ เราเอามาวางซ้อนกัน ทำเป็นฐานก็ได้หรือจะเปลี่ยนเป็นอีกด้านหนึ่งก็ได้ค่ะ วางก็สวยไปอีกอย่างหนึ่งนะ เนี่ยค่ะ ที่บันไดบ้านเราก็สามารถจัดได้สวยๆ ด้วย ผลไม้หรือผักที่เหลือจากการกินแล้วนะคะ เราไม่ทิ้ง เราเอามาทำ กระถางดอกไม้ได้นะคะ แบบนี้เลย คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อไปของ My Garden ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย